สวัสดีค่ะ มะเขือเปราะ สรรพคุณและประโยชน์มีอะไรบ้าง ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันณบัดเดี๋ยวนี้เลย อีกทั้งยังเป็นอาหารคู่ครัวไทยมาช้านาน ทำได้หลากหลายเมนู มะเขือเปราะมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย คนอินเดียนิยมนำผลมาต้มน้ำดื่มเพื่อรักษาโรคเบาหวาน ข้อที่สอง นำผลที่ตากแห้งสนิทดีแล้วมาบดเป็นผง ผสมกับน้ำผึ้งใช้กินเป็นยาแก้ไอ แพทย์อายุรเวชอินเดียใช้รากแห้ง สิบถึงสิบห้า กรัม ต้มน้ำดื่มเป็นยารักษาอาการไอ แก้หอบหืดและหลอดลมอักเสบ ข้อที่สี่ แก้ปวดฟันโดยการใช้ราก สิบห้า กรัม นำมาต้มน้ำและอมในปาก และยังช่วยขับลมได้อีกด้วย มีประโยชน์มากมายก่ายกองขนาดนี้แล้ว ต้องรีบหามากินกันเลย ข้อที่ห้า ผลยังช่วยในการย่อยอาหารและยังช่วยในการขับถ่ายได้เป็นอย่างดี และข้อที่หก ผลมีสรรพคุณในการขับพยาธิ และรากยังสามารถขับปัสสาวะได้อีกด้วย ข้อที่เจ็ด ช่วยกระตุ้นความรู้สึกทางเพศและลดอาการอักเสบได้ด้วย ใครเงียบเหงาเรียนเชิญนะจ๊ะ นี่ก็เตรียมพร้อมที่จะต้มมะเขือทำน้ำพริกกันเลย โอ้ยอยากกิน จะกินดิบหรือต้มสุกใส่แกงทำซุปมะเขืออร่อยอย่างแรงแซ่บเวอร์ ข้อที่แปด ใบสดใช้ภายนอกนำมาตำให้ละเอียด พอกแก้พิษและแก้ฝีหนอง ลูกที่ต้มนิ่มๆ เตรียมกินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยเหาะ ในประเทศอินเดียได้นำทั้งต้นมาสกัดเอาสารอัลคาลอยด์ ใช้แก้ไข้ แก้ไอ และแก้โรคหัวใจ โดยสารดังกล่าวมีฤทธิ์กระตุ้นทำให้หัวใจบีบตัวแรงขึ้นนั่นเอง แต่หากใช้ในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้การบีบตัวของหัวใจลดลง กินแต่พอดีนะคะทุกคน มาถึงข้อที่สิบกันแล้ว จากงานวิจัยนานาชาติพบว่าผลของมะเขือเปราะบำรุงหัวใจลดความดันโลหิตและต้านมะเร็ง และข้อที่สิบเอ็ด จากการทดลองความเป็นพิษพบว่ามะเขือเปราะไม่มีพิษต่อสัตว์ทดลองแต่อย่างใดกินได้สบายใจโลด ประโยชน์ของมะเขือเปราะยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด วิตามิน เอ บี สอง บี สาม และวิตามินซี แคลเซียม เหล็ก และฟอสฟอรัส นอกจากนี้ในพืชตระกูลเดียวกันยังมีมะเขืออีกหลายชนิด เช่นมะเขือเปราะม่วง มะเขือเปราะลักบี้ คุณสมบัติและประโยชน์คล้ายคลึงกัน เมื่อรับประทานมะเขือเปราะเป็นประจำ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย กินสดกับน้ำพริกรสหวานอร่อย ใส่แกงเขียวหวานแกงอ่อมเพิ่มรสชาติ และนี่ที่กำลังทำอยู่ก็คือทำซุปมะเขือนั่นเอง
นี่เลยค่ะ
มะเขือเปราะยังช่วยให้ตับอ่อนแข็งแรงและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และขอขอบคุณข้อมูลจากเมดไทย ดอทคอม และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพง่ายๆ โดยการออกกำลังกาย ดื่มน้ำ ขับถ่ายให้ได้ทุกวัน โดนแสงแดด เคี้ยวอาหารให้ละเอียดและนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าชอบสาระอันเป็นประโยชน์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป